ฟรีกำเนิดอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะรีบมา
อ๋อ เจอเฮียต้องฟรีกำเนิด
<laughs> ก็รีบมาเลย
ครับวันนี้เนี่ยได้โปรโมชั่นจากการไลฟ์สด
ใช่ค่ะ
ได้ราคาแล้วถูกใจไหมครับ
ถูกใจค่ะ
อืม
เพราะว่ามอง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 ไว้นานแล้ว
ทำไมถึง
แต่พอดียังไม่มีจังหวะเข้ามาพอดีเฮียไลฟ์ก็เลยแบบว่าเออมันมีโปรโมชั่นพิเศษก็ซื้อที่นี่ตลอดด้วยค่ะ
อ๋อ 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 Download แอปพลิเคชันนานยังครับ
นานแล้วค่ะเป็นปีแล้ว
อ๋อขอบคุณมากนะครับแล้วก็ติดตาม Facebook SWP Family
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะโอ้ก็นานเหมือนกัน เพราะว่าจะดูเวลามีโปรโมชั่นแบบวันนี้อ่าค่ากำเนิดฟรีกำเนิดอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะรีบมา
อ๋อ เจอเฮียต้องฟรีกำเนิด
<laughs> ก็รีบมาเลย
ครับ
เพราะว่าฟรีไง
แล้วทำไมถึงมีความมั่นใจในการซื้อของในออนไลน์
อืมก็มั่นใจร้านเรารู้อยู่แล้วว่าเออร้านเฮียอยู่ไหนอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเราอาจจะดูในออนไลน์แล้วเราก็วิ่งมาซื้อคู่เราอยู่ไม่ไกลอย่างเงี้ยค่ะแบบเออรับไปรับที่ร้านก็ได้ค่ะโดยที่เราแบบไม่ต้องมาซื้อมาเดินมาดูที่ร้านอาเฮียอะไรอยู่เงี้ยมองโอเคเอางั้นเดี๋ยวเรามาที่ร้านก็ได้
อือฮึ อือฮึ อ๋ออ๋อ อ่า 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 ไม่ถูกใจไลน์ในไลฟ์ก็
ใช่อย่ามาใช่
มาเลือกหน้าร้าน
กะว่าอย่างนั้น
ครับโอเคครับขอบคุณที่มาใช้บริการสุวรรณพัฒนานะครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเข้ามาอุดหนุนกันเรื่อยๆครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ